สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกเนี่ยได้เป็นสิบเหรียญเลยนะครับแสดงว่าความคิดของเขาเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มทิศทางที่อยากจะมีการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเรามากขึ้นหรือเขาอาจจะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรามากขึ้นก็ได้เพราะว่าสิบเหรียญเนี่ยมันคือความบริบูรณ์มันคือความสุขมันคือความหวังมันคือการเติมเต็มมันคือการเป็นครอบครัวหรือมันเป็นความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเราเนี่ยมันเต็ม สิบนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกต่อกันและกันสังเกตดูว่าตามหน้าไพ่มีรูปผู้ชายกับผู้หญิงเห็นไหมครับที่นอน ซบกันอยู่แบบนี้เนาะก็คืออาจจะเป็นตัวเรากับตัวเขาก็ได้อะไรเงี้ยที่มีความสุขความสมหวังแอบอิงกันมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ส่วนต้นไม้ใหญ่นะครับที่มีเหรียญลายล้อมเนี่ยมันคือความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์มันคือบ้านนะครับจริงๆแล้วอะในตามไพ่เนี่ยเขาอยากจะสื่อว่าต้นไม้ใหญ่มันคือบ้านเนาะมันคือความอบอุ่นมันคือความร่มรื่นนะแล้วก็มีปู่มีหลานเห็นไหมครับมันมีความสุขความสมหวังที่ดีมากๆเลยแปลว่าเขาอาจจะแบบปรารถนาที่อาจจะแบบมีความรู้สึกที่อยากจะให้การเติมเต็มการยอมรับกับตัวเราค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะก็ได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับถึงแม้มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะครับกับในเรื่องของ relationship นะครับหรือว่าในเรื่องของความรักบางคนอาจจะเป็น long distance relationship ก็ได้เนาะในช่วงนี้อาจจะเป็นปัญหาตรงนั้นมีไพ่ห้าเหรียญเพราะว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่อาจจะมีระยะห่างกันมีความไม่ชัดเจนเข้ามากับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ในมุมมองความรู้สึกของเขามันก็อาจจะยังมีความรู้สึกที่เขาอยากจะมี relationship ต่อตัวเราก็ได้แต่บางทีนะครับมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะยังดูไม่ค่อยแบบ grand opening กับเราเท่าที่ควรหรือนะครับความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะยังแบบไม่ได้แบบ เอ่อเขาอาจจะรักเราใส่ใจดูแล หรืออาจจะแบบมีการเติมเต็มให้กับตัวเรา แต่เขาอาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบแต่งงาน หรืออาจจะไม่ถึงขั้นในเรื่องของอะไรแบบเนี้ยก็ได้ เพราะดาวคู่ครองตอนเนี้ยโคจรไปตกในเรือนมรณะแล้วถูกไหมครับ เพราะเป็นดาวราหู ดาวคู่ของชาวสิงห์คือดาวราหู โคจรตกเรือนมรณะ แถมยังมีดาวเสาร์เล็งด้วยนะครับ เออดาวเสาร์เล็งด้วย ก็อาจจะเป็นในลักษณะของดวงชะตาที่อาจจะยัง ไม่ยังไม่ successful แบบความรู้สึกที่เต็มสิบแบบในตามที่ไพ่บอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะมันยังมีไพ่ The High Priestess แล้วก็มีไพ่ใบนี้ Three of Swords แล้วก็ยังมีไพ่ใบนี้ ห้าเหรียญมานะครับ ถึงแม้มันอาจจะมีโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี แต่มันก็ยังมีสิ่งที่ยังฉุดรั้งในเรื่องของความรู้สึกเอาไว้บ้างนะครับ ก็อาจจะต้องแบบเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ มันก็อาจจะน่าจะดีกว่า ค่อยๆดูกันไปบางครั้งความรักอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนนะ หรืออาจจะยังให้เวลากับกันและกันอีกสักพักหนึ่งมันน่าจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าบางทีเราต้องมองการไกลในระยะยาว มีไพ่ใบนี้นะครับ คิงถือไม้ คิงถือไม้เนี่ยค่อนข้างดูมี passion กับเรา แต่ พอเราแบบอยาก commitment หรือเราอยากจะมีความรักที่เหมือนกับถึงขั้นแต่งงานวางอนาคตไว้ เขาบอกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อม หรือเขาอาจจะยังมีความรู้สึกแบบมันเป็นเรื่องอนาคต ยังไม่อยากคิดตอนนี้อะไรประมาณเนี้ย ทั้งที่ตามจริงเขาก็มีความรู้สึกแบบนั้น แต่เขาอาจจะยังมี something wrong บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่สามารถแบบ ตอบรับกับความรู้สึกของตัวเราเองก็ได้ เพราะเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์ มี Seven of Cups เกิดขึ้นเนาะ มันหมายถึงเหมือนเขาก็อาจจะมีฟุ้งซ่าน มีตกกังวล มีความรู้สึกอะไรใดๆ ที่อาจจะยังแบบยังไม่กล้าตัดสินใจอะเนาะ อะไรประมาณนี้ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะคิดหรือตัดสินใจอะไรแบบเนี้ย อาจจะต้องให้เวลากันอีกสักพักหนึ่ง ยิ่งใครเป็น long distance เนี่ย บอกเลยว่าเขาก็อาจจะแบบมึงฉันก็ต้องทำงานอยู่ไกลนะ เออ จะต้องลาออกจากตรงนั้นแล้วมาแต่งงานอยู่กับเธอ หรือยังไงอะไรเงี้ย มันอาจจะมีแบบความยากอย่างเงี้ย หรือความรู้สึกที่อาจจะดูต้องไปไปมามาหรืออะไรแบบเนี้ย มันอาจจะดูแบบวุ่นวายยุ่งยาก อาจจะยังไม่อยู่ตัว หรือเขาอาจจะยังแบบหาเงินมาขอคุณไม่ทัน อะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับ มันก็อาจจะมี something blah blah ที่อาจจะยังต้องใช้เวลาในประมาณสักเกือบสองปีนะครับ จริงๆเกือบสองปีที่ดาวเสาร์นั้นเล็งกับชาวลัคนาสิงห์จริงๆอ่ะ ดาวเสาร์จะเล็งอยู่ประมาณสองปีครึ่ง แต่ตอนนี้ผ่านไปประมาณเกือบครึ่งปีหรือครึ่งปีแล้วนี่แหละจำไม่ได้อีกเกือบสองปีนะครับ ที่ดาวเสาร์จะเลื่อนขึ้นไปใน ในเอ่อนำหน้าไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับ ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ ในช่วงนั้นอันนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนนะครับ ว่าแบบเอออย่าเพิ่งตัดสินใจแหละ เพราะถ้าเกิดอยู่ด้วยกันไปรักกันไปดาวดาวคู่ตกเรือนมรณะดาวเสาร์เล็งบอกเลยว่ามันเป็นพินทุบาทสองรอบเลย เพราะดาวคู่ก็ไปตกเรือนมรณะอยู่แล้วหนึ่งนะครับ อยู่ห่างไกลมี long distance เอ่ยมีความรักที่ไม่ ไม่ไปในทางเดียวกันแล้วนะครับ มันก็ยังมีดาวเสาร์อ่ะนะมาจากเรือนอลิด้วยเล็งเข้าไปอีกเออบอกเลยว่ามีอยู่สองราศีนะครับ ที่แบบเป็นเหมือนกันเป๊ะเลย คือราศีกัน กับราลัคนากันกับลัคนา สิงห์อยู่ติดกันด้วย แล้วก็โดนเหมือนกันด้วยนะครับ ชาวกันก็ได้ดาวราหูที่เป็นเรือนอลิเล็ง แล้วก็ดาวคู่ก็ตกเรือนมรณะนะครับ แต่ชาวกันจะ โชคดีกว่าตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีจะไปตกในเรือน สุภะจะดีกว่าชาวราศีสิงห์ก่อนนิดนึงอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเพราะเดี๋ยวราหูออกดาวเสาร์ก็เข้าต่ออย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังว่ามันไม่ใช่แค่คุณหรอกไม่ใช่แค่ลัคนาสิงห์ที่โดนราศีลัคนากันเขาก็โดนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้เนาะแต่ก็ต้องให้เวลาในเรื่องของการคิดการตัดสินใจในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อย่าเร่งอย่ารีบเกินไปเนาะเพราะเขาแบบอืมเขาก็ตอบรับตอบโจทย์ของคุณในระดับหนึ่งแหละเนาะมันก็อาจจะยังดูไม่ชัดเจนในสายตาของคุณหรอกมันมีไพ่แบบนี้ The High Priestess เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะยังทำให้เรามีความรู้สึกที่ยังผิดหวังอ้างว้างโดดเดี่ยวนะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าบางทีมันเป็น long distance แล้วอะมันทำอะไรไม่ได้ไงเออจะให้เขาลาออกไปอยู่กับเรา หรือจะให้เราลาออกแล้วไปอยู่กับเขาแบบนี้เหรอครับอืมมันก็ต้องไปจัดการดูก่อนว่าทำได้หรือเปล่าเนาะไม่งั้นก็ไปไปมามาอะไรประมาณนี้แหละ เราก็ต้องดูสถานการณ์เนาะคุณทำใจได้หรือเปล่าว่าถ้าเกิดเราแต่งงานกันแล้ว และเราจะต้องอยู่ไกลกันคนละที่นะเออหนึ่งละสองเราแต่งงานกันแล้วเราต้องไปอยู่ด้วยกัน คุณต้องลาออกจากงานที่ชอบ หรืออะไรแบบนี้ต้องมาอยู่กันแบบนี้มันก็จะวุ่นวายมันก็จะยุ่งยากไหมอะไรแบบนี้มันก็อาจจะต้องให้เวลาในการคิดการตัดสินใจอะไรใดๆเนาะมันก็ต้องให้เวลาเนาะเพราะมันมีไพ่แบบนี้นะเจ็ดเหรียญ มันก็ต้องถึงเวลาที่สมควรก่อนอะมันถึงจะไปในทิศทางที่แบบดีสุดๆได้ ถึงแม้ตอนนี้มันดีได้มันก็ครึ่งครึ่งกลางๆนะ ถึงแม้เขาจะรักเรา ถึงแม้เขาจะแบบอยากจะมีคอมมิตเมนต์อยากจะแต่งงาน อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี แต่มันก็อยู่ไกลกันนิดนึงอ่ะ อืม หรือว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่อาจจะยังไม่ลงตัวก็ต้องให้เวลาในการตัดสินใจนะครับ The Chariot มาด้วยเนาะอืม Chariot นะครับ มาพร้อมกับ Seven of Pentacles มา ก็อาจจะต้องให้เวลากับการเดินทางการรอคอยการแบบเนี้ยนิดนึง แต่ใครที่อยู่ด้วยกันอันเนี้ยอาจจะต้องมีระยะห่างกันหน่อยนะครับ คุณอาจจะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตากับในเรื่องของความรักที่ดีนะครับ ในไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้สำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันนะครับแต่ถามว่าแล้วมันจะได้รับแรงพินทุบัติยังไงสำหรับใครที่อยู่ด้วยกันคนที่อยู่ด้วยกันนะครับอาจจะมีความคิดต่างเห็นต่างหรืออาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนแบบ ค่อนข้างทุกข์ใจ นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการต้องแก้ไขกับ คู่ครองคนรักมากขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยดาวคู่ของเราไปตกมรณะมันคือทางไกลถูกไหมครับดาวเสาร์ก็มาเล็งมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าความรักอาจจะยังไม่ลงตัวต้องให้เวลาแล้วก็อย่าคาดหวังนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยบางทีกดดันเครียดนะครับคาดหวังระหวาดระแวงด้วยกับความรู้สึกแบบเนี้ยเป็นต้นอาจจะต้องพยายามแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนถ่ายเทพลังงานหรืออาจจะต้องแบบพยายามมองมุมมองในทางที่ดีหรืออาจจะต้องพยายามแบบอย่าไปจดจ่ออยู่กับความสัมพันธ์จนเกินไปถ้า รอก็ต้องรอต้องให้เวลานะครับต้องให้เวลามันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะช้ามันอาจจะหนืดนะดูสิน้ำอ่ะแต่ละหยดแต่แต่ละหยดที่มันหยดลงมามันต้องใช้เวลานะครับเนาะประมาณนั้นมันก็อาจจะต้องแบบดูกันไปอ่ะเพราะไม่งั้นอ่ะมันก็อาจจะแบบยากหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าใครที่โสดอันเนี้ยอาจจะมีคนเข้ามาในลักษณะที่อาจจะเป็น ชาวต่างชาติได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างอายุเยอะนะเพราะดาวเสาร์เนี่ยเสาร์หรือราหูเล็งรักเนี่ยอาจจะเป็นคนอายุเยอะหน่อยนะครับดาวเสาร์เนี่ยอาจจะเป็นแบบ เป็นทรงๆคนอายุเยอะนิดนึงนะครับเป็นต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นคนที่แบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างดูพร้อมแต่เคยหย่าร้างผิดหวังมาก่อนอะไรแบบนี้แนวทรงๆนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ที่เป็นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ก็จะได้คนที่เข้ามาติดต่อกับเราก็จะเป็นทรงประมาณนี้หย่าร้างมาแล้วไม่อะไรเงี้ยนะครับหรืออายุเยอะอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นทรงนี้แหละที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารหรือเข้ามาชอบสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ในช่วงนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะเป็นประมาณนี้ได้ ส่วนใครที่ มีปัญหามีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยชัดเจนความรักอาจจะดูเหมือนแบบกระท่อนกระแท่นอะไรแบบนี้อาจจะยังดูไม่ค่อยโอเคดูไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่บอกว่าต้องมองกันไกลสักนิดนึงเนาะแล้วก็พยายามลองปรับดูก่อนเนาะเพราะว่ามีไพ่ The Magician อยู่ The Magician แปลว่าการปรับรูปแบบกับในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการต้องค่อยๆคุยกันนะครับหรือสานสัมพันธ์ต่อกันโดยการที่แบบค่อยเป็นค่อยไปน่ะ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวดีโอเคขึ้นนะครับและคุณอาจจะได้รับการยอมรับจากเขามากขึ้นนะถึงเราจะไม่ได้แบบ commit แบบเต็มๆหรือไม่ได้แต่งงานไม่ได้แบบอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็มี commitment ได้อยู่แต่เรื่องของงานแต่งงานหรืองานสมรสงานวิวาห์หรืองานมั่นหมายอาจจะยังยากนะ commitment พอได้นะครับถ้ามีใบนี้แปลว่ายังพอได้ในเรื่องของ commitment เนาะแต่เรื่องของการใช้ชีวิตคู่เนี่ยอาจจะยังแบบต้องให้เวลาไปอีกสักเกือบสองปีอย่างที่บอกไปแหละถามบางคนบอกสะดุ้งเอื้อกเลยสองปีเลยเหรออะไรประมาณนี้คือจริงๆคุณอยากมีก่อนก็ได้นะครับแต่ผมไม่การันตีว่ามันจะแบบ เออดีแค่ไหนหรือยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็คบคบกันไปดูดูกันไปแต่อย่าเพิ่งแต่งงานอย่าเพิ่งแบบอะไรแบบนี้มันก็น่าจะโอเคกว่าเนาะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครเข้าเงื่อนไขอ่ะมันก็อาจจะพอได้นะครับแต่มันก็อาจจะยังไม่ได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าเพิ่งคาดหวังไงถึงบอกว่าเราต้องอดทนเราต้องรอคอยเราต้องให้เวลามันถึงจะไปในทิศทางที่ดีได้มันถึงจะสำเร็จได้จากไพ่หกไม้หกไม้หมายถึงความสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็ต้องให้เวลากับการคิดการตัดสินใจแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับยังมีไพ่ใบสุดท้ายราชินีถือเหรียญความซื่อสัตย์ความอดทน ความมั่นคง นะครับมองโลกในแง่ดีเนี่ยราชินีถือเหรียญเลยถ้าเราทำได้นะครับความรักความสัมพันธ์ของเราจะยังยั่งยืนยังจะมีต่อไปได้หรือยังมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่สามารถจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวเราเองได้นะครับจริงๆอ่ะผมไม่ได้คิดว่าจะแต่งงานไม่ได้หรอกหรือว่าจะมั่นไม่ได้หรอกเพียงแต่มันอาจจะยากหรือมันอาจจะแบบต้องให้เวลาหรือถ้าได้ก็อาจจะได้ในคนที่มีอายุมากกว่าเยอะๆเลยนะครับเช่นอาจจะแก่กว่ากันสักห้าปีสิบปีแบบนี้เป็นต้นเนาะเออคนอายุน้อยๆนะคงไม่เป็นปัญหาแต่คนอายุเช่นห้าสิบโหต้องได้คนหกสิบปีอะไรประมาณเนี้ยหรือห้าสิบห้าปีเป็นต้นไปอย่างเงี้ยถึงจะมีคนมาจีบแบบนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นทรงๆแบบนั้นเพราะมันอาจจะต้องเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะครับเท่าที่ดูเนาะมันถึงจะทำให้ความรักของคุณนั้นแฮปปี้ได้แต่ใครที่แบบอยู่ด้วยกันเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาให้ต้องปรับต้องจูนกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยถึงจะไปในทิศทางที่ดีได้แต่อย่าท้อแล้วกันนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ยากไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้นหรอกแค่เราอาจจะต้องพยายามสะกดข่มเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกและสภาวะจิตใจของเราอันเนี้ยสำคัญที่สุดรู้จักรักตัวเองแล้วคุณจะไปมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ